Highlight of the Month Entertainment Movie ประจำเดือนพฤษภาคม Kix Action Movie Saturday กระหน่ำความแอคชั่นถึงใจทุกสัปดาห์ เสาร์ที่ 3 พฤษภาคม พบภาพยนตร์สืบสวนสอบสวนสุดมัน Crimes of Passion เสาร์ที่ 10 พฤษภาคม ระห่ำไปกับกลุ่มคน ผู้ตั้งตนเป็นศาลเตี้ย เพื่อเจตจำนงแห่งความยุติธรรม Frank Miller's Sin City เสาร์ที่ 17 พฤษภาคม ปิดท้ายกับเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลา เพื่อสืบหาความจริง 11 AM ระเบิดหนังแอคชั่นสุดมันถึงบ้านคุณ ทุกคืนวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง kix TOTiptv ช่อง 311 FX HD นำเสนอภาพยนตร์คุณภาพจากทั่วทุกมุมโลก กับทุกคืนวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มตรง เสาร์ที่ 3 พฤษภาคม ภาพยนตร์แนวอาชญากรรมที่สร้างจากนิยายขายดีของประเทศสวีเดน Easy Money เสาร์ที่ 10 พฤษภาคม ภาพยนตร์เรื่องราวปริศนาของนักข่าวสองพี่น้องที่สร้างความฮือฮาในเทศกาลหนังเมืองคานส์ The Paper Boy เสาร์ที่ 17 พฤษภาคม ปัญหาระหว่างแก๊งที่ใช้ศาลเตี้ยเป็นทางเลือกนำแสดงโดยพระเอกชื่อดังแบรด พิตต์ Killing Them Softly ค่อยๆล่าฆ่าไม่เลี้ยง เสาร์ที่ 24 พฤษภาคม เรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มที่ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเขาได้มาพบกับสาวม่ายพนักงานทำความสะอาดประจำออฟฟิศของเขา Good Deeds เสาร์ที่ 31 พฤษภาคม เรื่องราวสุดประหลาดเมื่อวิญญาณแม่ผู้ล่วงลับขอร้องให้ลูกชายกลับบ้าน ภาพความทรงจำในอดีตจึงกลับมาอีกครั้ง Straight Ace ติดตามชมภาพยนตร์คุณภาพจาก CINEFX ได้ทุกคืนวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง FXHD TOT IPTV ช่อง 313 ฟูเชง นักแสดงหนุ่มจากครอบครัวผู้มั่งคั่ง ที่มาพร้อมกับบุคลิกอันมีเสน่ห์ทำให้เขาก้าวขึ้นสู่การเป็นนักแสดงแถวหน้าของชอว์บราเดอร์ได้อย่างรวดเร็ว ติดตามชมภาพยนตร์ของเขาได้ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม Celestial Saturday Celestial VIP ฟูเชง ทุกคืนวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง Celestial Classic Movie TOT IPTV ช่อง 511 ติว Godzilla vs Anaconda จัดเต็มภาพยนตร์ดังจากเหล่าสัตว์ประหลาดต่างดาว และอสรพิษจอมเขมือบ ให้คุณได้เสียวสันหลังตลอดทั้งสัปดาห์ วันอังคารที่ 13 พฤษภาคม King Cobra เลื้อยฉกขย้ำโลก วันพุธที่ 14 พฤษภาคม Godzilla vs Space Godzilla Godzilla ปะทะสายพันธุ์ Godzilla ต่างดาว วันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม Godzilla ถล่มเดสทรอยา วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม อนาคอนดาเลื้อยสยองโลก วันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม อนาคอนดา 3 แพร่พันธุ์เลื้อยสยองโลก วันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม อนาคอนดา Tale of Blood ล่าโคตรพันธุ์เลื้อยสยองโลก วันอังคารที่ 13 ถึงวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม เวลา 4 ทุ่มตรง ติว Godzilla vs Anaconda ทางติว TOT IPTV ช่อง 505 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบ ส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม TOT IPTV More than just TV.